โอเคครับ ก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาวเกม Summoner War Lost Centuria ทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GingJang Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี ID มาแจกเหมือนเดิมนะครับผม กติกาก็ ผมจะเพิ่มกติกาใหม่ขึ้นมานะครับผมคือ อย่างแรกก็คือให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็กดติดตามช่องนะครับผม แล้วก็ คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์แล้วก็แคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ ลงส่งมาที่แฟนเพจFacebook GingJang Gamer นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับถ้าใคร คอมเมนต์แล้วก็ ไม่ได้แคปหน้าจอหรือว่าแคปรูป ทำตามกติกาทุกอย่างแล้วแต่ไม่ยอมส่งมาที่แฟนเพจนะครับผมก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับผม ก็กติกาก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็ กดติดตามไว้เลยนะครับผมเราจะมี ID มารีมาแจกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ